เฟลิเป้กัปตันทีม และอดิศักดิ์แหวนหล่อกองกลางสองคนวิชิตธานีและก็ยูกิบัมบะตัวรุกวางไว้สี่คนครับเกมนี้เป็นสันติภาพจันงอมจักรพันธ์ไพรสุวรรณอันเดรสตูเยสแล้วก็ทาง ยูสุเกะมารุฮาชิกองกลางสามคนสารัตอยู่เย็นกัปตันทีม
จะมีนับถอยหลังแล้วได้เริ่มเกมแล้วครับ บี จี ในทีมเยือนนะครับชุดสีดำเขียวเริ่มก่อนส่วนเจ้าถิ่นในเสื้อสีเขียวกางเกงขาวนะครับ มีโจเซฟอีวานซิตอีกคนนึงครับคือเป้าเปิดมาแล้วโมงตั้งกลับติดอยู่ที่ธีรศิลป์ สกัดออกมาแล้วซ้ายตรงนี้ของมีโชคโอ้โหบอลมันโค้งไม่พอครับหลุดเสานิดเดียว
โอกาสยิงครั้งแรกในเกมนี้เป็นของเจ้าถิ่น Lampang ครับ
จ่ายตรงนี้สวยมากครับถึงขั้นหลุดเลยกฤษณะครับตามไปเก็บ เลี้ยงจี้เข้ากรอบเขตโทษแล้วพยายามจะแต่งเข้าขวาลองยิงโอ้โห วิธีบอลจะโค้งเสียบเสาอยู่แล้วครับแต่ว่ากิติพงศ์ภูเดี่ยวเชื่อนะครับยิงปัดมือเดียวออกหลังไป
เลี้ยงเหมือนจะไม่มีอะไรครับตัดเข้าในมองหาเพื่อนครับ เนี่ยครับหลอกทีนึงแล้วปั่นเฉยเลยครับโอ้กิติพงศ์นี่ขยับออกจากเส้นมาต้อง พุ่งปัดปลายมือครับโอ้โห Lampang เกือบได้ประตูครับลูกนี้ต้องชมกิติพงศ์ด้วยครับแม่
ไปลองยิงได้ลุ้นเลยครับแต่มุมของยูกิบัมบาครับเปิดไปเสาไกลแล้วเฟรเบ้ได้โบงนี่น้ำหนักมันไม่ได้ครับเข้ามือของกิติพงศ์ เป็นสารัตเปิดเข้ามาโอ้โหไม่มีเพื่อนอยู่ตรงนั้นเลยครับเฟรเป้มงทิ้งมาได้มารุฮาชิสายอัดสวนเข้ามาตรงนี้มีรับกระชอกเหมือนกันแล้วจะซ้ำของจักรพันธ์ตวัดกลับมาชนเสาไม่ได้ครับโอ้โหลูกยิงจ่อๆของเซนิโอ
พับช้าครับมารุฮาชิยิงลูกนี้โอ้โหตรงตัวครับ แล้ว ตวัดกลับไปยิงลูกนี้ชนเสาครับ
โอ้โดนเข้าอย่างหลังร้องเสียงหลงเลยแต่ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับวิชิตธานีวิชิตเปิดเข้ากรอบเขตโทษแล้วยุกิบำบาได้มง <laughs> บอลมันไม่ได้ลอยโด่งสูงสักเท่าไหร่ครับเข้ามือของกิติพงศ์ ไอจักรพันธ์เล่นกับสารัตออกมาทางขวาสันติภาพกดดันต่อเนื่องเลยครับ บี จี ในช่วงท้ายแบบนี้แล้วลองยิง <laughs> บอลมันยังไม่มุดนะครับไปมุดข้างหลังนู่นเลย
เจาะยากเจาะเย็นก็ลองซัดดูเลยครับ
ชมเกมครึ่งเวลาหลังครับคู่ระหว่าง Lampang กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ครึ่งหลังเป็น Lampang ได้เขียนเล่นนะครับ สัญญาณมาแล้วครับ ชาววัดปั่นข้ามกำแพงแล้วโอ้โหจะเสียบใต้คานอยู่แล้วครับโอ้จิรันพงษ์ยังชกออกหลังไม่ได้
ชาติครับในครึ่งหลังนี้ครั้งแรกของเขาครับวันนี้บอลจะเสียบใต้คานครับ โอ้จิรพงษ์ทำสีหางชกครับ ชกได้ทันพอดีครับ
สามเกมที่ ไม่มีใบเหลืองเกิดขึ้นเลยนะครับซึ่งสองในสามเกมคืออ้าวมีแล้วครับสเตนิโอ ธีรศิลป์ ถอยต่ำลงมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับตอนนี้เอาแล้วครับสเตนิโอสเตนิโอเข้าขวามองเพื่อนแล้วลองยิงเองตรงนี้เรียบร้อยหนึ่งต่อศูนย์ครับโอ้โห มองซ้ายมองขวาครับจ่ายไม่ได้เลยสับไกลยิงตรงนี้บอลพุ่งว่าหายเข้าประตูไปเลยครับ บีจีปทุมออกนำหนึ่งต่อศูนย์ครับ
โอ้ลูกนี้ได้ ในการมาเล่นให้กับ บี จี ครับโอ้โยกมาเองครับแต่เข้าในนี่ไม่มีใครเข้ายืน สองคนครับยืนจังก้า ทำให้เซริโอมีพื้นที่มีเวลาครับซัดลูกนี้โหหักข้อเข้าเสาแรกครับ เจรันพงษ์ชันแลบจอร์จฟิลิเป้นิดนึงครับทำให้บอลนั้นมัน พุ่งเร็วครับแล้วเจรันพงษ์ก็ที่โดนบังอยู่นะครับ พุ่งสุดเหยียดแล้วไม่ถึงครับ บี จี ได้ประตูขึ้นนำจนได้ครับจากสเตเนโอจูเนียร์
เข้ากลางมาที่ชวัตลองยิงไกลบอลตกพื้นแล้วโอ้โหคราวนี้เป็นเซฟครับโอ้จิรันพงศ์สุดปลายมือเลยครับปัดออกหลังไม่ได้มั่นใจมากขึ้นนะครับแล้วก็ผ่อนคลายเยอะเลยครับทาง บี จี เอาแล้วครับเปิดมาตรงนี้สุรชาติเข้าขวาแล้ว <laughs> ยิงตามน้ำเลยครับบอลไม่ตรงกรอบชวัต ไปถึงธีรศิลป์ ธีรศิลป์ ออกมาที่สันติภาพลองยิงด้วยขวานี่โอ้โห บอลพุ่งเป็นจรวดเลยครับแต่ว่ายังข้ามคานไปอยู่ครับลูกยิงของสันติภาพ
สันติภาพครับ แต่ก็ถือว่าได้ลุ้นเรื่อยๆครับ
ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แล้วเป็นบอลของ บี จี ได้บุกขึ้นมา ธีรศิลป์แดงดาครับชวัตวิ่งอ้อมหลังแต่ว่าธีรศิลป์พามาเองแล้วโดนชนผู้ตัดสินให้เล่นต่อสารัตมารับช่วงให้เบนอาสเวลเข้าขวาแล้วลองปั่นก็ข้ามคานครับ <laughs> วิชิตโดนบีบต้องรีบเปิดแต่ก็เลยทำให้ไม่แม่นเลยครับแล้วสุดท้ายครับผู้ตัดสินครับ เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ด